ไปพร้อมมาทะ
กล้องอยู่หลังหรืออยู่หน้า
อยู่หลัง
กล้องต้องอยู่หลังเหรอ
พี่ต้องอยู่หลังอยู่หน้าก็ได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนข้างอะ
เอาตอนตอนตอนนี้แจ้งอยู่หลังหรืออยู่หน้าเนี่ย
เปลี่ยนมาข้างหน้า ตอนนี้อยู่หน้าอยู่หลัง ต้องอยู่ข้างหลังผมนี่ไง
เปล่าเปล่า
อ๋อมันได้หมดแหละทำได้หมด
คนปั่นน่ะ
ได้ได้ได้หลังผมก็ได้หน้าผมก็ได้หน้าหน้า หน้าพี่ก็ได้พี่ตามมาเลย
เอาแล้วทำไมมันบิดบิดอย่างเงี้ยในกล้องอ่ะ
ไม่เป็นไร
มันมันเป็นขนาดน่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้มันโดดมันโดดทิ้งงั้นเลยอ่ะ
ไป
ไปไปไปนำ
เดี๋ยวมีคนนำผมไปก่อนก็ได้
เอาไปก่อนนะ
ไปซ้ายเลยนะ
ช้าที่สุดอ่ะ เอาช้าที่สุดเลยนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเร็วไม่ได้หรอก กล้องหัวไปเลยกับต้นไม้น้ำตาไหลแน่ present ได้นะอาจารย์ดอน ก่อน present ต้องพูดก่อนนะว่าจะ present ให้สัญญาณหนึ่งถึงสามแล้วจะได้เงียบ
ไม่ต้อง present แล้วมั้ง
present ดิ
present ว่า
present ว่านี่คืออะไรก็ว่าไป
เงียบเงียบ
เส้นทางธรรมชาติ วัดป่า
ธรรมชาติที่ไหนกูเห็นพวกมึงขุดกันแทบตาย พูดให้ พูดความจริงเลย
อย่าพูดความจริงดิ เราอย่าความจริงมาพูดกันดิ
ก็ให้ผมมาพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวผมพูดไทยชัดเจน เดี๋ยวพูดตกเรา
ตามมาตามมาตามมา
พร้อมยัง
เริ่มแล้วบันทึกแล้วเนี่ย บันทึกมาตลอดเลย ซ้ายใช่ไหม ขวาเหรอ
ไปไปเลยไปสายไปเลยแหละไป ตามทางกันแหละ
ไหนเนี่ย
ไปเลี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวาเดี๋ยวเลี้ยวขวา
ขวานะ
เออขวาเนี่ยขวามุมเนี้ย ขวาไปเลยขวามุมเนี้ยขวาขวา
ขวามือเหรอนี่เหรอ
เออขวาไปเออ
เอา
นี่รอบเล็กสองกิโลกว่า
อ๋อ อ๋อที่มีคนทำไว้ยี่สิบเอ็ดรอบนะ
เออ
แต่ไม่มีหลักฐานนะนะ นี่เหรอ เสียดายนะไม่มีสตาร์ว่านะ
เนี่ยรอบนี้แหละ เอาแค่สามรอบเบิ้ลได้ก็โอเคแล้วนี่
มันไม่มีสตาร์ว่าไงเลยไม่มีหลักฐานนะ <laughs> เล่นไม่เลิกด้วย ไปแล้วกู
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวเราโอ้ย เราก็ไปถ่ายข้างหลังอ่ะเราไม่ได้ถ่ายข้างหน้า โอ้ยขี่ยากเว้ยเฮ้ย ออกดีกว่า ขวาเลยนะพี่ ไปไหนพี่ดอน ซ้ายเหรอ
ไปไปไป โอ้ หมดเรื่องหมดแรงเลยเว้ย
เยี่ยมยอด ถอยขวาลงเนี่ย
เออลงไป
เฮ้ยทางแค่นี้มันก็ได้เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดรอบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อย่า
ยอดเยี่ยม
ลงหลังนี่เลย
เหนื่อยป่ะ ช้าได้ช้าดีกว่าเราได้เบา เน้นถ่ายจบ นี่ไงต่อเนี่ยหักซ้ายเหรอ
ซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายแล้วก็ซ้าย
ครับผม เยี่ยมยอด ฮิฮิว ไปไหนเนี่ยขวาเหรอ เอา โอ้ย
อะไรวะ ฮะ
ลงไปนอนทั้งร่องแล้วพี่โด โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้ให้ตามหลังก็ดีแล้ว พี่ดอนไม่น่ามาบังเลย
เหนื่อยวะ เห็นอยู่
แซวเล่นเถอะ ไปดีกว่า พี่ดอนไปไหนเนี่ย
ขวา
บอกช้าไปหน่อยเดี๋ยว พักกล้อง อ๋ออะไรวะน่ะ เสียงอะไรวะ ไป มาตามก่อน ได้ติดกล้องก่อน หลบซ้ายหน่อยเดี๋ยวขอแซงก่อน ไม่ได้มันก็ไม่เห็นพี่ดิ อยู่หลังผมด้วย หรืออยู่หน้า จะย้ายกล้องเอาไว้ข้างหน้าเปล่า ไปอยู่หลังเถอะ ได้เห็นหน้าหน่อย เสียงอะไรวะ พี่โทรว่าไงวะ มาพี่มา นี่สายแข็ง สายแข็งสายแข็งไว้ก่อนนะสายแข็งอ่ะ พวกสายอ่อนก็ตามมาช้าๆนะ อ๋อแน่งออะไรล่ะพี่ดอนพี่ชอนจะออกแล้ว พี่ดอนบอกรอบนี้ไปแล้ว
รอดตากล้องจะรอดไหมสามถอนนะครับ กล้องจะแซงนะ
โอ้แค่นี้เอาผมไม่อยู่หรอก บอกให้เลย My way อยู่รอบเดียวพอ ไงต่อพี่ดอนซ้ายขวาซ้ายนะ
ขวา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 
ขวาเหรอ โอ้โห ซ้ายขวา
ตรงไปตรงไป
ไปเลยนะ จัดไป
เฮ้ย ปัดจริงเลย
โอ้ยไปแล้ว ทีนึง เอารอบเต็มไปเลยพี่ดอน รอรอรอบเดียวเลิก เดี๋ยวถอดกล้องออกแล้วรอบนี้ รอบสองอยากปะทะครับ รอบนี้ไม่ขอปะทะ รอบสองเอาแบบจริงๆเลยมีไหมเนี่ย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องบันทึกอยู่ ดูไฟก่อน
เลี้ยวขวานะ
ขวานะพี่
แล้วไปทำไมบอกให้เลี้ยวขวา
อ้าว มา มันเป็นไรอะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นชัดๆเลยเนี่ย กล้องบันทึกไว้หมดนะ
หมดเป็นยังไงวะ
กล้องบันทึกไว้หมดแล้ว หมดกัน โอ้ย หมดกันหมดกัน
หมดการ นี่ไปลบทิ้งนะ อย่าให้เห็นนะ นะ
รูปนี้ขออะไรฮะ
อย่าให้เห็นนะ
ขอให้รีบลงใช่ไหม
ตัดทิ้งเลยนะ
ทุกคนบอกให้ขอให้รีบลง แต่เจ้าตัวบอกขอให้ลบทิ้ง จะเชื่อใครดีเนาะ
เออ
เชื่อเพื่อนๆหรือเชื่อ คนแสดงนำดี
เออ ดาวตัวประกอบหรือดาวตัวตัวดาวเด่น
เยี่ยมยอด
มาแล้ว ทำอะไรมาบ่าพี่โน ห้าหกเจ็ดแล้วนะ ห้าร้อยห้าร้อยลบห้าร้อย เออค่ารถห้าร้อยเป็นไง พอไหม ได้ได้ลังหนึ่งนะพี่
เอาปะล่ะ
เออ
ลบให้ห้าร้อย
ค่ารถลังหนึ่ง
ไหวไหมนะ ไหวไหมนะ พี่ดอนก็หมดแล้วนะ
เอาออกไปเลย เอาไว้แล้วมันมันกิ้ง
โอ้ยถึงก็เข็นกันเลยเหรอนะ เอ้ย
ไหนล่ะใครว่าใครกันหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิโอ้ย เดี๋ยว
ใครกันหน้าวะใครกันหน้าวะ
เดี๋ยวตีลังกาเลยกู โอ้ย โอ้ยไอ้นี่ก็ตายกูตายกูกูก็ตายด้วยกันโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ไม่มันนี่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งทรงมา
โอ้ย
เดี๋ยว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 ไปแล้วโดนแล้ว ตามถ้าไม่ติดกล้องก็ไปแล้ว ติดกล้องไง โอ้ยตรงนี้ต้องเหวี่ยงมากไม่ได้เดี๋ยวไม้ไปหวด หวดกับเสาเดี๋ยว
ใช่
ขออภัยด้วย เยี่ยมยอด มามามาพี่ดอน
ไปไปไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้
ตามดอนเร็ว
โทรศัพท์ล่วงรถ
เดี๋ยวรอพี่ดอนก่อน
ไปลองคนพี่เขาไปเก็บโทรศัพท์
อ๋อ มามามาจานดอน
ห้าร้อยพอป่ะลบคลิปพี่ เออ
ได้นะได้เอา
อ่าได้
ลดให้สี่ร้อยห้าสิบ
อ่าลดให้ลดให้เหลือลังหนึ่ง
เองอะ
กันเองกันเอง โปรโมชั่นดีที่หมาย
ขอช้างก็สี่ขวด
อย่า อย่าล้มอีกนะล้มมันแพงนะตอนเนี้ย
<laughs>
ถ้ามีอีกดอกก็โดนอันนี้โดนโดนเป็นพันแล้ว
เบี่ยงมากไม่ได้ต้องขออภัย เสียว
คนเราต้องมีมาเหี้ยเลยนะ
เออมันขี่ง่ายขึ้นเยอะนะ ลายเดิมแม่งขี่โคตรยากเลย กาวตายเลยอ่ะลายเดิมอ่ะ
อ่า
ไหนพี่ดอนไปไหนแล้วพี่ดอน
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วง
อ้าว
ไม่ต้องห่วงรักกันแล้วบอกเลยไม่ต้องห่วง <laughs>
<laughs>
อยู่อย่าอย่าเวลารัดอะอย่าให้อยู่ในรัศมีดิ รัศมีกล้องอะ
ไม่ต้องกลัวเขาเห็นแล้วว่ารัดมามันที่ใจ เขาไปลงเน้นเขาว่ามีคนรักสนามด้วย
เยี่ยมยอด
ไปอีกไปอีก พอพอตรงนี้นะขึ้นหน่อยเนี่ย
มันแนวขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
อ๋อเนินนี้เหรอ สีอะไรวะพี่โท เจอแล้ว
แล้วสีเดียวกับใบไม้เลยนะ
แตกไหม
แตกไหมเขาถามพี่อะแตกยัง ไม่ได้พูดโทรศัพท์
ไม่แตกหรอกหมด
หมด
เออ
มาขวัญมาเข้ากล้องมั่ง
โอ้ได้เดี๋ยวอ่าผมอยู่ครั้งที่สองนะ
จัดไปมา
เดี๋ยวจะกดดันช่างถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ ไม่มีผลหรอก
อ่า
ช่างเหนื่อย
เฮ้ยแล้วพี่โทรอยู่แป๊บเดียวเองอ่ะ
สลับกันเลย สลับกันรอ
เอ้า เอ้า
ทำท่าให้มันดูดีที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเราจะแชร์ไปให้อย่างหล่อเหลาเลย
ยังวางอย่างงามเลย
กับความละเอียด ห้า เค
โอ้โหเห็นรูผลเลยดีกว่า
ห้า เค นี่สิบกว่าล้านเลยนะ
เออ
ใช่ ห้า เค ไม่ใช่ห้าล้านนะ
ดีแล้วดีแล้ว
ไปไหนวะเนี่ยองค์วะ
ลองลองนะ
เฮ้ยหลังมันตามมาแล้ว
ลงเลยไป ไปดิลง ไปลูกไปลูก เฮ้ย ลูก ลูก ไป ลูก ลูก เฮ้ยลูก
เยี่ยมยอด
แม่ ลุง ลุง ลุง
ยอดเยี่ยม
เยี่ยมยอด
เมื่อกี้นะ
ฮะ
ถ้าไม่ห่วงกล้องน่าจะหลุดอ่ะ ไม่ห่วงกล้องไง ฝันน่าจะหลุดเมื่อกี้
จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอะ เอาแล้วเวลาพระอาทิตย์มันออกมามันไม่แกว่งเหรอ
ไม่แกว่งนะ
เหรอ เอากาแฟเปล่า
พักก่อน ไม่ชิบหาย